สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ ไอ ดี ของคุณ Big Boat นะครับผมวันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ ไอ ดี ของเขาแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ รอบที่แล้วรีวิวไอไปนะครับ แต่ยังมีอีก Ranger ตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยสุ่มไม่ได้จากโคโลโบรอบที่แล้วนั่นก็คือ Ranger ที่มีชื่อว่า ริมุรุนั่นเองนะครับผมในคลิปรอบที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นความเก่งกาจของมันมาแล้วนะครับผมรอบนี้เนี่ยผมก็จะ หยิบมันนะครับผมมารีวิวแล้วกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ดูจากที่ผมเล่นมาเนี่ยค่อนข้างจะเห็นผลแล้วก็ skill ติดค่อนข้างแม่นยำนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับปล่อยไปแค่ริมุรุตัวเดียวนะครับอ่า เดินมาก็ buff เลยนะครับ อ่าฮะ พอถึงตำแหน่งก็ buff อีกรอบนะครับผมแล้วก็ มาดู skill กันโดน stun ไปนะครับ กำลังปล่อย skill เลยแต่ว่าโดนขัดก่อนนะ อ่าปล่อยอีกตัวหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ อ่านี่ฮะ มองไม่ค่อยชัดใช่ไหมเอาใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ อ่าฮะ ชุบโอ้โหดูครับ ผลักกระเด็นแล้วก็ดู damage เลยครับ damage ค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างมี damage ที่สูงนะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้แบบโอ้โหมันคือแบบ เป็นตัวที่ครอบจักรวาลจริงว่ะ skill buff ก็ดี skill damage ก็แรงนะครับ อันนี้เจ๋งเลยนะครับเดี๋ยวไปเล่นใน พี วี พี ดีกว่านะโอเคนะครับมา เราจะไม่เลือกทีมนะครับเจอทีมไหนตีทีมนั้นแล้วก็ผมจะใช้ทีมที่ผมจัดให้เขาก่อนหน้านี้นะครับทีมเอ่อ ผมจัดเอาไว้ให้เขาอยู่นะครับทีมที่เท่าไหร่วะสามมั้ง สี่วะเออสามมาครับมาเล่นแค่ห้าตาพอนะครับ buff ไป มี buff วิ่งด้วยนะแต่ไม่มี buff อมตะแฝงมาให้นะครับ ค่อนข้างจะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ buff วิ่งแต่ไม่มี buff อมตะแต่มันก็ใช้ได้นะแต่แค่ว่าสำหรับผมแล้วมันยังไม่ครบไง มันยังขาดไง นะครับรู้สึกมันยังเหมือนมันขาดอะไรไปบางสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เราจะโฟกัสที่ผลักกระเด็นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝักผลักกระเด็นฝั่งนู้นดิเหี้ย <laughs> หมายถึงเราผลักกระเด็นเขาสิสัตว์อะไรของมันวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะเกียร์เขาดีนะทำไมผมเล่นแล้วมันเล่นไม่เข้ามือผมเลยวะ ทำไมมันไม่เข้ามือผมเลยวะไม่เข้าใจอันนี้ผมผมไม่ได้บอกว่าทีมเขาไม่ดีนะ ผมแค่รู้สึกว่าทำไมผมเล่นแล้วมันไม่เข้ามือผมวะ คือมันไม่เข้ามือผมเลยอะ โอ้โห คือ เล่นยากจริงเล่นยากจริงไอดีเขาเล่นยากจริงฮะผมไม่ไหวเลย คือมันแบบเหมือนมันไม่ชินอะไรประมาณนี้ปะ เออแพ้อีกเลยเหี้ย รอบนี้เดี๋ยวลองกดคูณสองดูแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ชินเลย อ่าเราจะปล่อยไปแบบนี้ฮะแล้วก็กด auto คูณสองเลย อ่า buff อมตะไปเลยนะครับเพราะว่า เลือดค่อนข้างน้อยฮะ โอ้โหโดน ปล่อยทีมนี้รัวๆเลยดีกว่านะ โอเค แล้วก็ปล่อยทีมนี้ออกมาด้วย อืม พัดมาพัดกลับไม่โกง ไหวไหม โอ้โหริมุรุตายไวมาก พัดแช่เลยฮะ โอ้โหริมุรุหายไปไหนเนี่ย ริมุรุยังยืนอยู่ สองสาม ตัวเองนะที่เหลือหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวลองใช้ทีมที่เขาจัดให้ผมดีกว่านะครับ ทีมที่ผมจัดให้อาจจะไม่ work นะ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย มาหาทีมตีดีกว่าเอาทีมที่แบบ เอาให้แม่งขอให้แม่งไหวเลยดีกว่าเอาทีมที่แบบไอ้เหี้ยมันต้องได้มันต้องชนะ เอาทีมที่แบบแม่งต้องชนะแล้วแหละจังหวะนี้ เนี่ยทีมแบบนี้มันเนี่ยผมชนะนะเว้ยแต่ผมไม่กล้าใช้ทีมพี่พี่แกตีว่ะ ผมไม่ได้บอกว่าทีมเขากากนะหมายถึงว่าฝีมือผมมันไม่ไหวอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูก่อน ผมใช้ทีมที่เขาจัดให้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ปล่อยตัวไป ไม่ no item นะครับ เรามาดูกันว่าสลามจะเป็นยังไง อ่า สลามอยู่ไหนนะสลามมันยืนไกลใช่ไหมมองไม่เห็นอะ สลามอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพยายามปล่อยสลามเยอะๆไง อ่า ถ้าสลามมันปล่อย skill อะไรมาเนี่ยแล้วผมแบบมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะ slow ให้นะครับให้ดูชัดๆนะครับผมว่ามันใช้งานได้ดีไหมนะครับ ก็อาจจะอารมณ์เดียวกับไออะไรประมาณนั้นนะครับ อ่านี่ครับยื้อไว้เอ้ยดูไอครับไอ skill ไปเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยว slow ให้นะครับเดี๋ยว slow ให้ อ่า สลามโดน stun นะ stun อ่ะทำไมโดนอะไรง่ายจังเลยมันดูเปราะบางจังวะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชนะไปแบบชิวๆเลยนะ โอ้ ปวดหัวว่ะ ผมน่าจะเล่นกากเองนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ คืออืม มัน แพ้หลายตาเกินอ่ะ อะไรครับเนี่ย มันเล่นยากจริงว่ะคือ ผมปวดหัวอยู่นะ แพ้รวดเลยครับผม โอ้โห คืออาจจะเป็นที่ผมแบบเล่นในคอมด้วยแหละ อาจจะแบบว่ากดไม่ได้แบบเหมือนในมือถือที่ผมเล่นไง เพราะมือถือผมจะกดค่อนข้างรัวไง แต่บางทีการเล่นในคอมอาจจะทำให้ผมแบบรู้สึกว่ามันแบบกดได้ช้ากว่า Ranger ผมก็เลยปล่อยมาได้น้อย แล้วก็ทำให้อาจจะแพ้ได้ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันแหละนะครับ นะ สลาม อ๋ออยู่นู่น เออ มันยืนไกลนะ มองไม่เห็นแม่งไง <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ อันนี้คือทีมที่เขาจัดให้ผมนะ นี่ฮะ ผักกระเด็นนะ มันชิวจังวะ ขึ้นมาทองสองแล้วนะครับ รอบนี้จะหาทีมที่แบบชนะจริงๆละ จะไม่ตกไปทองสามละ เดี๋ยวเจ้าของไอดีด่าผมนะ เล่นแพ้หลายตาเกินนะครับผม โอ้ย คือทีมแบบนี้มันชนะเว้ย คือผมมาชนะ ไทยการนี่ตัดทิ้ง เนี่ยทีมอย่างเงี้ยชนะ แต่ผมไม่กล้าตีอ่ะอะลองไหม บางทีทีมนี้อาจจะไหวก็ได้นะไอดีนี้ ไม่ใช่ดิเขาไหวอยู่แล้วแหละ แต่ผมเล่นไม่เก่งเอง คือเรนเจอร์เขาโหดกว่าผม ทุกตัวเลยก็ว่านะ เกือบจะทุกตัวเลยดีกว่า นะ ผมมีตัวที่ใช้งานได้จริงๆสามตัวไอดีเก่าผม ในไอดีไม่ใช่ไอดีเก่าไอดีล่าสุดผม เออ นะครับ คือแบบ ผมเล่นไม่ค่อยดีเนี่ยอย่างเงี้ยปะอันนี้ผมพยายามจะลอง no item ดูนะในไอดีของเขานะครับ เพราะว่าปกติเวลาผมเล่นไอดีหลักของผมเนี่ย ผมจะ no item ตลอดนะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้ item หรอก แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ฝั่งนู้นเขาแบบ damage ก็จัดจ้านในย่านนี้ซะเหลือเกิน โอ้โห แพ้ว่ะ ก็มันต้องชนะนะ <laughs> ไอทีมอย่างนี้เนี่ยนะ จะแพ้ โอ้โห อะไรครับนี้ ก็ต้องขอโทษคุณบิ๊กโบ๊ทอีกรอบนะครับผม สองสามรอบแล้วนะครับ ว่าผมค่อนข้างจะแบบไอดีของท่านเนี่ยเก่ง เก่งนะ แต่ว่าคือผมแบบมันไม่เข้ามือผมไง คือแบบว่า อาจจะเป็นที่ผมเล่นในคอมด้วยแหละนะ มันก็เลยทำให้ผมแบบรู้สึกว่าปล่อยตัวได้แบบไม่ไม่ได้เท่ากับในมือถือที่ผมเล่นแบบกดรัวๆ คือผมเล่นในคอมเนี่ยตอนนี้ ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบ เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอโทษคุณบิ๊กโบ๊ทด้วยแล้วกันนะครับ ที่แบบอาจจะรีวิวออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับ หรือใครที่อยากจะฝากฝัง ไอ ดี อยากให้ผมรีวิวเรนเจอร์ตัวไหนที่ผมไม่มีใน ไอ ดี หลักนะครับ ก็ให้กันมาได้ แต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้า ไอ ดี ไลน์นั้นมันแบบมีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ หรือว่าต้องคุยกับครอบครัวคุยงานอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ไลน์เปล่าเนี่ย ผมอาจจะต้องคิดหนักนิดนึง แล้วก็ ท่านผู้ชมน่าจะต้องอ่าเอากลับไปคิดอีกทีแล้วกันว่าแบบจะให้ผมไหมอะไรเงี้ย ให้ผมไปยืมเล่นสักแป๊บนึงหรือไง เพราะว่าผมกลัวว่าจะมีปัญหาไง ถ้าผมเอา ไอ ดี ของท่านไปแล้วแบบท่านผู้ชมแบบต้องใช้ ในการคุยงาน แต่ว่าผมดันใช้ไลน์ของท่านอยู่เนี่ย มันจะเกิดปัญหานะครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ see you again goodbye ฮะ